เหล่าบุปผา บริสุทธิ์ขาวงาม เหล่าบุปผา งามนี่นา
ไทยชุด ระบำพุทธชาติ จากการศึกษาเกี่ยวกับดอกพุทธชาติพบว่า ดอกพุทธชาติเป็นดอกไม้มงคลชนิดหนึ่งที่ใช้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งดอกพุทธชาติยังสามารถนำมาร้อยพวงมาลัยและนำมาทำน้ำหอมระเหยได้ คนไทยสมัยโบราณมีความเชื่อว่า ครอบครัวไหนที่ปลูกต้นพุทธชาติไว้หน้าบ้าน จะทำให้ครอบครัวนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง และยังเป็นสิริมงคลให้กับบุคคลในครอบครัว ดิฉันจึงได้เห็นความสำคัญ และต้องการอนุรักษ์การปลูกต้นพุทธชาติ เพื่อให้บุคคลรุ่นหลังได้รู้ถึงคุณประโยชน์ของดอกพุทธชาติ จึงเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานชุดระบำพุทธชาติ ขอเชิญทุกท่านรับชมได้ณ บัดนี้ค่ะ
ดอกไม้งามบริสุทธิ์พุทธชาติ งามพิลาศและสลางอยู่กลางสวน แย้มกลีบขาวเพราพริมมายิ้มชวน บานยั่วยวนภูมิรินให้บินชม ดอกนั้นมีสีขาวพราวสะพรั่ง บานตูมตั้งเคียงคู่ ดูงามสม กลิ่นโชยหอมฟุ้งกระจายตามสายลม น่านิยมบุปผา สุมา มัน ร้อยมาลายไว้ให้กลับ กลิ่นหอมซาบซ่านงามซึ้งจับใจ งามเหลืองามเอ่ยนั้นเปรียบปานไหน ยากสวยใดใดมาเทียบเปรียบปาน งามมงคลพุทธชาตินี้คือปราชญ์ซึ่งมนทิน งามมงคลพุทธชาตินี้คือปราชญ์ ซึ่งมนทินศิลปินเราบูชา หาองค์พุทธา เหล่า บุพภา บริสุทธิ์ขาวงาม วาว เหล่าบุพภา งามนี่นา กระจรไกล ไป ทุกถิ่น ทั่วไกลเรียงไกลในกว้างไกลสาร ทั่วทิศมีงามจับจ้านจับใจ ปวงเทพเทวาหรืออยู่แห่งไหน นำน้อมดวงใจให้ไกลหาไป งามมงคลพุทธชาติงามเอ่ยเอ่ยหอมหวน ใจรันจวนเมื่อดอมดม ชื่นชม ดังลม ตา ไร้มนทินแม้ใดใดนะ ดังฟ้า เยือน เคลื่อนคล้อยลอยไป ทิ้งความดีให้มียึดถือ ประสานสองมือมาไหว้วางสูง ประสานดวงใจฮักในแดนสูง ประสานทุกดวงไหวองค์พุทธา
ขอเตรียมปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับให้กับแสดงชุดระบำพุทธชาตินะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะก็มีความสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับนะคะเสื้อผ้า